เอาล่ะพอสอต่อจากตอนที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เยกันจนเสร็จอีกแล้วเนาะทุกคน ภาพเนี่ยก็ตัดไปที่รุ่นพี่จูวอน นี่ฉันได้ยินเสียงอะไรกันแน่ ก็ไม่ใช่เสียงอะไรหรอกจ้าเสียงนายเอกคางนั่นเอง เอาล่ะทุกคน และภาพเนี่ยก็ตัดไปที่วันรุ่งขึ้นของเช้าอีกวันเนาะ แทฮาเนี่ยนางก็เดินเข้ามาในห้องแล้วก็เรียกหานายเอกซานชน นายออกมากินข้าวได้แล้ว เราต้องไปข้างนอกกันนะ แล้วนางเนี่ยก็คือมองไปที่เตียง ซึ่งบนเตียงเนี่ยไม่มีใครเลยทุกคน ดูเหมือนกับว่านายเอกเนี่ยน่าจะออกไปแล้ว เอาหมอนั่นหายไปไหนเนี่ยทำไมไม่บอกกัน นางเนี่ยก็หันซ้ายหันขวา หันไปเจอกระดาษใบหนึ่งนางเนี่ยก็เลยหยิบเอามาอ่าน นายเอกเนี่ยก็คือเป็นคนเขียนโน้ตไว้เนาะ นี่แทฮา ฉันตื่นมาแล้วไม่เห็นนายอยู่บ้านเลยเขียนโน้ตทิ้งไว้ อย่างที่นายรู้ว่าโทรศัพท์ของฉันพังเลยต้องเอาไปซ่อม ฉันรู้ว่าช่วงเวลานี้ฉันไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะต่อว่าอะไรนายได้ แต่ว่าทำไมนายต้องเอาเสื้อผ้าฉันไปซักด้วย แล้วฉันจะใส่ชุดอะไรออกไปล่ะฮะ เพราะอย่างนั้นฉันเอาเสื้อนายมาใส่นะ ถึงแม้ว่ามันจะไซส์ใหญ่ไปหน่อย แต่ว่าสมัยนี้เขานิยมใส่เสื้อ oversize กันอยู่แล้วนี่ ตอนเห็นฉันก็อย่าโมโหแล้วกัน เราเจอกันที่บริษัท แทฮาที่ไม่ได้เห็นโน้ตของนายเอกที่เขียนไว้เนาะนางเนี่ยก็คือเป็นอมยิ้มอมใจ ดูเหมือนว่านางเนี่ยจะเอ็นดูนายเอกมากๆเลยทุกคน นางเนี่ยก็คือเซลเซลเนาะ นางเนี่ยบอกว่านายเอกเนี่ยเหมือนเด็กประถม แล้วภาพเนี่ยก็ตัดมาที่นายเอกในร้านกาแฟเนาะ ยังพอมีเวลาก่อนที่จะเริ่มประชุม ดื่มกาแฟสักแก้วรอดีกว่า เมื่อวานฉันนอนไปแค่นิดเดียวเอง ว่าแต่ซ่อมแค่หน้าจอก็ได้สินะ ฉันกังวลแทบตาย นึกว่าต้องซื้อเครื่องใหม่ซะแล้ว ในเมื่อครั้งนี้ประหยัดเงินได้แล้ว เอาเงินไปซื้อของเล่นให้ซานยองดีไหมนะ เออ รับบทเป็นพี่สาวใจดีหนึ่ง ไม่สิ เดี๋ยวเขาก็เข้าเรียนแล้ว โทรศัพท์เนี่ยน่าจะจำเป็นกว่าหรือเปล่า เฮ้ย ฉันดีใจจังที่ประสบความสำเร็จในฐานะไอดอล ฉันก็เลยให้น้องได้ทุกอย่างโดยไม่ขาดเหลือ ในขณะที่นายเอกเนี่ยก็กำลังจะเดินไปเอากาแฟเนาะ นางเนี่ยก็ได้ยินพนักงานคุยกับไอจูวอนเว้ย ก็คือไอจูวอนมาแบบมาที่ร้านกาแฟ นายเอกที่เห็นเนี่ยก็เป็นตกใจมากๆเลยทุกคน นี่นี่พี่จูวอนนี่ ทำยังไงดีเนี่ย ฉันควรจะทักทายหรือเปล่า แล้วภาพในหัวสมองของนายเอกเนี่ยก็คือขึ้นมาเลยทุกคน เป็นภาพที่แบบทั้งสองคนทั้งจูบทั้งอะไรกันอย่างเงี้ย คือนายเอกก็อายไม่กล้าไปทักพี่เขา ในขณะที่นายเอกก็กำลังตัดสินใจเนาะว่าจะเดินไปทักดีไหม จูวอนเนี่ยนางก็หันมาแล้วก็เห็นนายเอกทุกคน นายเอกเนี่ยก็คือทำเป็นชวนคุยไปเลยทุกคน มาซื้อกาแฟให้พนักงานเหรอครับ พี่น่าจะบอกผมสิ ผมกำลังคิดอยู่เลยว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะเลี้ยงสักหน่อย ซานชน ในขณะที่ไอจูวอนเนี่ยมันจะพูดเนาะ นางเนี่ยก็ไปเห็นรอยที่คอของนายเอกเว้ย แล้วนางเนี่ยก็คือเป็นสตัน เป็นจ้องเป็นหน้าซีดไปเลยทุกคน ทำไมนายใส่เสื้อผ้าบางแบบนี้เอาผ้าพันคอของฉันไปใช้ก่อนไหมเอ่อไม่ครับไม่เป็นไรครับยังไงก็อยู่แต่ในตึกอยู่แล้วผมไม่หนาวนะนายเอกเนี่ยก็ปฏิเสธเนาะแต่ว่าไอจูวอนอ่ะนางก็คือเอาไปคุมให้เลยกันแบบเห็นรอยกัดเลยเนาะเอ้ยรอยดูดทุกคนนายผูกเอาไว้เถอะนะถือว่าพี่ขอเออเออเข้าใจแล้วครับนายเอกเนี่ยก็ยิ้มเบาๆเนาะแล้วก็บอกว่าผ้าพันคอนี้มีกลิ่นหอมๆด้วยเป็นกลิ่นอายของผู้ใหญ่เหมือนพี่เลย งั้นเราไปกันเลยไหมถึงเวลาประชุมแล้วเออเอองั้นเหรอครับงั้นผมไปด้วยนะครับภาพเนี่ยก็ตัดมาที่ห้องประชุมนะทุกคนคือในห้องประชุมเนี่ยก็จะคุยกันประมาณว่าจะพากันไปทำเพลงที่นอกสถานที่ทุกคนนายเอกเนี่ยก็เป็นกังวลนิดหน่อยเนาะเพราะว่านางเนี่ยกลัวจะฮีทมากๆเลยที่แบบต้องไปอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะที่กำลังประชุมเนาะไอ้แทฮาเนี่ยมันก็เห็นผ้าพันคอที่คอนายเอกเว้ยนางเนี่ยก็เลยถามว่านี่เป็นผ้าพันคอของใครนายเอกเนี่ยก็ไม่ได้บอกไปตรงๆเนาะนางเนี่ยก็เลยบอกไปว่าไม่ใช่ของฉันแทฮาเนี่ยมันก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าเป็นของไอจูวอนอยู่แล้วนางเนี่ยก็คือคิดไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นของไอจูวอนแน่นอนเอาล่ะทุกคนประชุมวันนี้พอแค่นี้นะ ไว้ถ้าฉันเลือกสถานที่ได้แล้วฉันจะรีบมาบอกพวกนายหลังจากประชุมเสร็จเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็เดินออกมาเนาะก็คือคยองแทกับซานชนคยองแทเนี่ยนางก็พูดใหญ่เลยเนาะเพราะแบบนางดีใจมากอะที่จะได้ไปเที่ยวได้ไปกินได้ไปร้องเพลงกับพี่อะเนาะเอออยู่ๆเนี่ยนายเอกก็พูดออกมาว่าแต่พี่จูวอนไปไหนเนี่ยฉันจะคืนผ้าพันคอสักหน่อยคือตอนเนี้ยนายเอกก็คือยังไม่เห็นรอยแดงที่คอของตัวเองเลยทุกคนว่าแต่พี่ครับพี่ร้อนเหรอครับทำไมเหงื่อไหลเยอะขนาดนั้นล่ะผมรู้สึกมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วผูกผ้าพันคอในตึกอย่างนี้มันจะไม่อึดอัดหรอครับให้ผมถอดให้ไหมครับคยองแทเนี่ยมันก็พยายามจะแกะให้เนาะเพราะว่านางเนี่ยเห็นนายเอกดูเหมือนจะแบบอึดอัดมากๆเลยโหผูกไว้ซะแน่นเลยนะครับเปล่าหรอกพี่จูวอนเขาผูกให้น่ะพอดีว่าฉันใส่เสื้อผ้าบางเกินไปถ้าร้อนพี่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นี่ครับนางเนี่ยก็คือแกะผ้าพันคอออกมาเว้ยแล้วนางเนี่ยก็คือตกใจกับรอยบนคอของนายเอกนี่อะไรน่ะทำไมพี่มีแผลที่คอล่ะครับ แผลเหรอมันแดงเหมือนถูกอะไรกัดมา นายเอกที่ได้ยินเนี่ยก็เป็นแบบตกใจคือเพิ่งนึกได้เหรอว่าหล่อนไปแบบไปมีเยเย่กับไอแทฮามา นายเอกเนี่ยก็รีบแก้ตัวเลยเนาะแต่การแก้ตัวของนางเนี่ยก็คือแบบมันมีพิรุธอะคยองแทมันก็จับได้ดิไม่ไม่ใช่แบบนั้นนายนายไม่ต้องสนใจหรอก อ่านั่นสิครับผมจะระวังไม่ให้ไปยุ่งอีกครับแล้วนางเนี่ยก็คือเดินคอตกแบบ จะเดินคอตกไปเลยเออนางเนี่ยก็คือเป็นซึมๆเลยอะทุกคนสงสารชีนะนางเนี่ยก็คือพยายามคิดปลอบใจตัวเองเนาะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดแน่ๆไม่ว่าจะเป็นอะไรก็เถอะอย่าทำให้พี่เขาลำบากใจดีกว่า เออนางเนี่ยก็รู้นะว่าตอนนี้ปฏิกิริยาของนางมันแบบไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ นางเนี่ยก็เลยหันมายิ้มเว้ยแล้วก็ทำปฏิกิริยาที่แบบเป็นปกติอะทุกคน ภาพเนี่ยก็ตัดมาที่จูวอนและแทฮา นางสองคนเนี่ยก็มายืนคุยกันบนดาดฟ้าเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าคุยกันเรื่องอะไร แทฮาเนี่ยมันก็ถามจูวอนว่าจะพาขึ้นมาทำไมบนดาดฟ้ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าทำไมฉันทำนายเสียเวลาเหรอถ้าอย่างนั้นฉันพูดตรงๆเลยละกันฉันชอบซานชนแล้วก็ชอบมานานมากแล้วด้วย หวายแรงมากคุณแม่คือแบบชีมาเปิดศึกกันบนดาดฟ้าแทฮาที่ได้ยินเนี่ยก็เป็นแบบตาค้างเลยตกใจจู่ๆนายจะพูดอะไรเดิมทีฉันก็คิดว่าจะปิดเรื่องนี้เพราะฉันรู้ว่าการมีความรู้สึกกับเพื่อนร่วมวงมันเป็นเรื่องแปลกและที่สำคัญที่สุดฉันไม่ได้อยากให้ซานชนอึดอัดเลยแทฮาที่มันฟังอะเนาะมันเนี่ยก็คือกำมือแน่นเลยทุกคนดูเหมือนว่าชีจะหึงมากๆเลยทุกคนแล้วสรุปนายจะมาบอกฉันทำไม ก็เพราะนายแตะต้องไปแล้วไง นายมาแตะต้องร่างกายของซานชนก่อนนี่แทฮาก็คืออึ้งเข้าไปอีกนี่นายรู้ได้ยังไงเนี่ยใช่ฉันรู้ทุกอย่างทั้งเรื่องที่หมอนั่นเป็นโอเมก้ารวมไปถึงพวกนายที่ไปแอบกินกันยังไงล่ะ ไอเวนี่ไอโรคจิตแทฮาเนี่ยก็คือกำคอเสื้อไอจูวอนแบบเหมือนพร้อมจะต่อยอะทุกคนรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วถ้ารู้ก็ควรห้ามหมอนั่นไม่ให้มันเริ่มแต่ทำไมนายยังทำแบบนี้ จูวอนเนี่ยมันก็สะบัดมือออกเนาะใช่ว่าห้ามแล้วปัญหาจะคลี่คลายสักหน่อยแล้วฉันก็ไม่ได้อยากมาทะเลาะกับนายเพราะเรื่องนี้ด้วยจะว่ายังไงดีล่ะ แค่อยากให้นายรู้ไว้ก็พอว่าฉันชอบหมอนั่นนายเองก็แค่มีความสัมพันธ์ทางกายเฉยๆแต่สถานการณ์ก็เหมือนกับฉันไม่ใช่หรือไงฉันหมดเรื่องจะพูดแล้วขอตัวก่อนละกันเออแล้วชีเนี่ยก็คือเดินออกไปเลยไอ้คนเจ้าเล่ห์เอ้ยเผยท่าแท้ออกมาสักทีสินะก็นั่นแหละทุกคนต่างคนต่างชอบต่างคนต่างหึงก็ความสวยของซานชนมันเล้าใจทุกคนเอาตรงๆปะถ้าให้นี่เลือกอ่ะฉันจะเลือกไอ้ขยองแทมันใส่ซื่อแล้วมันดูน่ารักกว่าไอ้สองตัวนี้อีกตีกันอยู่นั่นแหละโอเคพอทุกคนไปเล่าต่อเอาล่ะแล้วภาพเนี่ยก็ตัดมาที่นายเอกเนาะนายเอกเนี่ยก็มาเตรียมสัมภาระเตรียมเสื้อผ้าเตรียมของต่างๆเนี่ยมาใส่กระเป๋าเดินทางเสื้อผ้าแล้วถุงเท้าแล้วที่นั่นน่าจะมีของใช้จำเป็นครบหมดแล้วแค่เตรียมแปรงสีฟันไปก็พอสินะนายเอกเนี่ยก็นั่งคิดเนาะว่าตนเนี่ยลืมอะไรหรือเปล่าแล้วนางเนี่ยก็คิดถึงไอ้แทฮากับจูวอนเว้ยฉันว่าพวกเขาคงไม่ทะเลาะกันหรอกมั้งตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่นะอยู่ๆเนี่ยก็มีเสียงอะไรหล่นลงมาเนาะนายเอกเนี่ยก็ตกใจนางเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าไปดูเลยเนาะแล้วภาพที่นายเอกเห็นเนี่ยก็คือขยองแทโดนบาดทุกคนเป็นอะไรเข้าลึกไหมผมไม่เป็นไรครับแค่หั่นหัวหอมแล้วมันบาดนิ้วนิดหน่อยเองไหนดูซิน้ำไหลเยอะเลยตามมานี่เดี๋ยวพี่จะทายาให้แล้วนางเนี่ยก็คือจูงมือไอ้ขยองแทไปนั่งที่โต๊ะเว้ยนางเนี่ยก็ไปเอายามาทาให้ในขณะที่นายเอกเนี่ยก็กำลังทำแผลให้กับขยองแทเนาะขยองแทเนี่ยมันก็มองหน้านายเอกไม่หยุดเลยเว้ย น่ารักจังอยู่ๆเนี่ยมันก็ถามนายเอกพี่ครับอาจจะนอกเรื่องไปหน่อยแต่ว่าเมื่อวานนี้เพื่อนผมมาปรึกษา เรื่องที่กำลังกังวลอยู่นะครับ เรื่องอะไรเหรอ ซีเรียสมากไหม คือนางอ่ะจะหลอกถามเรื่องตัวเองกับนายเอกเว้ย คือนางก็สับสนเหมือนกันว่านางชอบนายเอกจริงไหม แต่ที่ฉันดูการกระทำของนางอ่ะ ฉันว่านางก็ชอบนายเอกจริงๆ หมอนั่นเผลอไปถึงเนื้อถึงตัวพี่ชายที่สนิท ไม่รู้สิเอ่อคนรู้จักหรือเปล่า หลังจากนั้นเขาก็มองหน้าคนนั้นไม่เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเขาก็สับสนว่ามันคือความอยากรู้อยากเห็น หรือว่าความชอบกันแน่ นายเอกเนี่ยก็เป็นอ๋อเลย นี่มันเรื่องความรักนี่เอง นางเนี่ยก็ขำเนาะ น่ารักจัง เพื่อนนายชอบเขานั่นแหละ เออ คือนายเอกเนี่ยก็ไม่รู้เนาะว่าที่ไอ้ขยองแทมันพูดอะคือเรื่องของมันเองนั่นแหละ ถ้าเป็นการกระทำแบบนี้มันคือการกระทำของคนที่แอบชอบ เป็นไง พี่เก่งใช่ไหม พี่ช่วยได้ใช่ไหม นายเอกเนี่ยก็คือยิ้มล่าเลยเนาะทุกคน ขยองแทเนี่ยมันก็คืออึ้งอยู่ พูดไม่ออกทุกคน ครับพี่ดูเหมือนจะช่วยได้นะครับ เอาล่ะทุกคน แล้วภาพเนี่ยก็ตัดมาที่วันเดินทาง ทั้งสี่หนุ่มเนี่ยก็ได้ลากของมาเพื่อเตรียมตัวที่จะเดินทางแล้ว ขยองแทเนี่ยก็ช่วยนายเอก พี่เอามานี่สิครับ เดี๋ยวผมจะขนขึ้นให้เอง นี่ไม่ต้องมือนายเจ็บอยู่นะ โหพี่แค่นี้ผมไม่เจ็บหรอก นายเอกเนี่ยก็คิด วันนี้ขยองแทดูกระตือรือร้นเป็นพิเศษแฮะ หรือว่าตื่นเต้นที่ได้ไปเที่ยวงั้นเหรอ แล้วนายเอกเนี่ยก็คือมองไปที่จูวอนแล้วก็แทฮา ทั้งสองคนเขาก็ปกติดี ไม่ได้ทะเลาะกันนี่ ก็ดีแล้วแหละที่เป็นแบบนี้ แล้วแทฮาเนี่ยก็เดินมาหานายเอก เอานี่ไป นี่อะไรเหรอ ก็ของที่นายทิ้งไว้ไง ของที่ทิ้งไว้ เอ๊ะ นี่เขาซักเสื้อผ้าให้ด้วยนี่ นางเนี่ยก็หยิบเสื้อผ้าออกมาดู แต่สิ่งที่หล่นลงมาเนี่ยคือถุงยางทุกคน นายเอกเนี่ยก็คือเป็นตกใจกลัวคนจะเห็น ก็ทำท่ารีบจะไปเก็บเนาะ แต่ก็ไม่วาย จูวอนเนี่ยก็มายืนอยู่ตรงหน้า โทษที ตกใจเหรอ ฉันว่าจะเก็บให้นะ แล้วนางเนี่ยก็คือยิ้มแบบแปลกๆ เออเออไม่เป็นไรครับ ผมเก็บเองได้ นายเอกเนี่ยก็คือหันหน้าหนีเลย ซวยแล้ว คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง เพราะว่าฉันก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วสักหน่อย ก็คือไม่เป็นอะไรหรอกจ้าคือเขารู้แล้วว่าหล่อนเป็นโอเมก้าจ้ะ แล้วภาพเนี่ยก็ตัดมาที่ที่พักเนาะ ตอนนี้เนี่ยก็คือถึงเวลาพักผ่อนเตรียมเลือกห้องแล้วว่าตนเนี่ยจะอยู่ห้องไหน แทฮาเนี่ยนางก็ถูกเรียกไปแบบไปตรวจสอบเพลงเนาะว่าถูกต้องหรือเปล่า แล้วอีกสามคนที่เหลือเนี่ยนางก็คืออยากจะพักผ่อนแหละ ก็คือชวนกันขึ้นไปดูห้องข้างบน ขยองแทเนี่ยก็คือพูดใหญ่เลยคือแบบดีใจเป็นเด็กๆเลยอะมันคือมันน่าเอ็นดูอะทุกคน แล้วอยู่ๆเนี่ยจูวอนนางก็เดินมาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีแค่สองห้อง ดูเหมือนว่าเราต้องแบ่งกันห้องละสองคนนะ แล้วหนุ่มน้อยขยองแทเนี่ยก็พูดขึ้นมา ผมเองครับ ผมอยากอยู่ห้องเดียวกับพี่ซานชน ได้ไหมครับ จูวอนเนี่ยมันก็คือถอนหายใจเนาะ แล้วนางเนี่ยก็บอกว่าขยองแทขอโทษทีนะ แต่ว่าวันนี้เสียสละให้พี่สักวันเถอะ พอดีว่าพี่มีเรื่องจะคุยกับซานชนนิดหน่อยนะ ในขณะที่พูดเนี่ยจูวอนก็คือโอบกอดนายเอกไปด้วย พี่จะใช้ห้องเดียวกับซานชนเอง ได้ใช่ไหม
เอาล่ะนะพอสอแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็ฝากทุกคนติดตาม อี พี หน้าด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย